สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือ SET Roundup กับผมอติชาติวงศ์วุฒิวัฒน์ครับวันนี้นะครับถึงแม้จะมีการแถลงความคืบหน้าของ Digital Wallet แต่ดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นปัจจัยกระตุ้นตลาดบ้านเราเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าก็ติดลบไปตามภูมิภาคที่นำซ้ำนะครับลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตลาดหุ้นบ้านเรานะครับวันนี้ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปดจุดศูนย์แปด จุดนะครับลบไป สามจุดสี่หก จุดที่สำคัญคือหลุด หนึ่งพันสามร้อย ไปเรียบร้อยแล้วนักวิเคราะห์มองว่าแนวรับถัดไปครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ น่าจะเอาอยู่ไม่น่าจะนิวโลจากรอบก่อนมูลค่าการซื้อขายไม่หนาแน่นเท่าไหร่ครับไม่ถึง สามหมื่น ล้าน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทครับส่วน เอ็ม เอ ไอ ครับ สามร้อยยี่สิบแปดจุดสองสาม จุดนะครับบวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง จุดมูลค่าการซื้อขายก็ไม่ถึงพันล้านนะครับวันนี้แค่ เก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านเท่านั้นครับไปดูกันที่ห้าอันดับหลักทรัพย์มูลค่าการซื้อขายสูงสุดครับอันดับหนึ่ง อี เอ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ลงมาแรงวันนี้ก็ rebound กลับขึ้นมา ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ครับปิดไปที่ สี่บาทห้าสิบสี่ สตางค์ครับ ซี พี ออล ครับวันนี้แถลงเรื่อง Digital Wallet แต่ว่าปรับตัวลดสวนทางเลยนะครับเจ็ดสิบห้าสตางค์อยู่ที่ห้าสิบหกบาทด้วยกัน Advance วันนี้ก็ลงมานะครับสองบาทครับเหลือสองร้อยยี่สิบสองบาท Delta ครับบวกได้ช่องหนึ่งพอดีครับยี่สิบห้าสตางค์เก้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์และ บี ดี เอ็ม เอส ครับลบไปยี่สิบห้าสตางค์ครับอยู่ที่ยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ด้วยกันครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับหลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะเราจะมีโอกาสการลงทุนอะไรที่น่าสนใจบ้างนี่เลยครับการไปลงทุนในตลาดหุ้นอินเดียผ่านทาง ดี อาร์ นะครับ India อี เอส จี สิบเก้า วันนี้ครับซื้อขายวันแรกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัว ดี อาร์ India อี เอส จี สิบเก้า นะครับอ้างอิงกับ iShares เอ็ม เอส ซี ไอ India Climate Transition อี ที เอฟ เป็นกองทุนที่ให้ความสำคัญเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกับ อี เอส จี ของอินเดียออกโดยบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าครับเริ่มซื้อขายกันวันนี้แล้ว ยี่สิบสี่ กรกฎาคม กองทุนนี้บริหารจัดการโดย BlackRock Singapore นะครับชื่อ ดี อาร์ India อี เอส จี สิบเก้า สำหรับนักลงทุนที่อยากจะเข้าถึงตลาดหุ้นอินเดียที่กำลังโตอยากจะสนใจกิจการที่มุ่งเน้นลดการคาร์บอนนะครับมี อี เอส จี สูงสนใจหรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมครับเข้าไปได้ที่ ดี อาร์ India อี เอส จี สิบเก้า ครับไปดูในเว็บไซต์สำนักงานกลต.ก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าไปที่หยวนต้าประเทศไทยครับก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้หรือว่าไปดูได้ใน เซ็ตอินเวสท์นาว ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ดี อาร์ ครับ ตามกับ Zen Corporation Group นะครับก็มีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าการซื้อหุ้นคืนเพื่อบริหารทางการเงินสิ้นสุดลงแล้วเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคมมีการซื้อหุ้นคืนรวมกัน หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย หุ้นหรือว่า ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมมูลค่าการซื้อคืนทั้งหมด สิบสี่ล้านห้าหมื่น มื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งบริษัทก็จะมีการนำเสนอคณะกรรมการบริษัทเพื่อมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนะครับตลาดหลักทรัพย์ครับร่วมกับพันธมิตรชวนเจ้าของธุรกิจทายาทผู้บริหารที่ปรึกษานะครับร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียนกันกับการบริหารธุรกิจครอบครัวนะครับของเอเชียและก็ไทยที่จะสามารถนำพากิจการให้โตไปไกลระดับโลกพบกับผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาติเจ้าของและก็ทายาทแนวหน้าของธุรกิจครอบครัวในประเทศไทยจะมาไขกุญแจบทเรียนความสำเร็จสองวันเต็มครับเราจะได้เรียนรู้กลยุทธ์วิธีการในการจัดโครงสร้างการทำธุรกิจการจัดสรรผลประโยชน์สมาชิกครอบครัวการบริหารความมั่งคั่งของธุรกิจและครอบครัวนะครับมีทั้งการบรรยายมีทั้งห้อง Breakout Room ในหัวข้อที่ท่านสนใจแล้วก็จะมีการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดมีกิจกรรม Networking ขยายโอกาสทางธุรกิจด้วยเจอกันพฤหัสบดีกับศุกร์ครับ หนึ่งถึงสอง สิงหาคมที่ Grand Hyatt เอราวัณ Bangkok นะครับมีการบรรยายทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษมีเครื่องแปลภาษาให้บริการด้วยนะครับเปิดจำหน่ายบัตรแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมต้องรีบกันซะหน่อยนะครับบัตรราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทรวมแวตแล้วครับก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ เซ็ตแฟมิลี่บิสเนสคอนเฟอเรนซ์ ดอท คอม ครับ วันนี้ครับคงต้องมีการพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีการแถลงเรื่องของ Digital Wallet ตอนแรกบอกว่าเรื่องนี้นะครับน่าจะได้ประโยชน์สำหรับหุ้นกลุ่มที่เป็น Domestic Play ครับเรื่องของการใช้จ่ายภายในประเทศครับแต่ว่าพอออกมาแล้วก็จะเห็นว่าหุ้นหลายตัวครับที่เป็น Domestic Play เนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับวันนี้เดี๋ยวเรากำลังรอสายนักวิเคราะห์อยู่ครับถ้าเข้ามาแล้วคงจะได้พูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโครงการ Digital Wallet มีการประกาศแล้วจากทางกระทรวงการคลังจริงๆจะมีการแถลงทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับก็คือกระทรวงการคลังก่อนว่ารูปแบบการลงทะเบียนเป็นยังไงจะใช้งบประมาณจากไหนจากนั้นก็จะเป็นคิวของทางกระทรวงพาณิชย์ครับโดยรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยก็จะแถลงว่าแล้วร้านค้าแบบไหนอย่างไรที่จะลงทะเบียนได้บ้างและจะปิดท้ายครั้งหนึ่งก็จะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็จะมีการแถลงความพร้อมในการเปิดโครงการซึ่งวันนี้ทางกระทรวงการคลังที่มีการแถลงออกมานะครับก็จะเป็นเรื่องของวงเงิน สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทครับจะใช้งบของปี หกเจ็ด ปี หกแปด เอามารวมกันนะครับแล้วก็มาทำโครงการเปิดให้ลงทะเบียนกันวันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้ากันยายนนี้ใครที่อยู่ในเกณฑ์เงื่อนไขของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นอายุ สิบหก ปีขึ้นไปรายได้ต่อปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทแล้วก็มีเงินเก็บไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับก็สามารถไปร่วมลงทะเบียนได้ซึ่งตรงนี้เองก็จะเรียกว่าเป็นเงินที่เข้ามาในระบบถึงว่านะครับ Domestic Play น่าจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะว่าเงินประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น ล้านก็จะมาหมุนเวียนในระบบนะครับก็คาดว่าหุ้นกลุ่มที่เป็น Domestic Play เรื่องของการค้าปลีกนะครับแล้วก็ อื่นๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการใช้เงินของคนไทยเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้มากพอสมควรแต่ว่าอย่างที่บอกไปปรากฏว่าพอมีการแถลงข่าวนะครับจากทางกระทรวงการคลังวันนี้ตอนแรกหลายคนก็คิดว่าหุ้นน่าจะปรับตัวในทางที่ดีแต่ว่าพอไปดูตลาดภูมิภาคในเอเชียเองก็ติดลบกันไปเยอะครับบ้านเราก็กลายเป็นว่าลบมาตามภูมิภาคไม่ได้บวกขึ้นมาจากข่าวดีนี้แต่อย่างที่บอกครับก็จะมีความชัดเจนอีกนะครับจากทางกระทรวงพาณิชย์เองก็ตามหรือว่าเดี๋ยวท่านนายกมาแถลงสรุปทิ้งท้ายเองก็น่าจะเห็นทิศทางนะครับว่าภาพเนี่ยจะไปยังไงต่อนะครับอ่านี่ก็ต้องรอดูท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงแต่โดยหลักใหญ่ใจความแล้วเนี่ยภาพรวมตลาดหุ้นบ้านเรานะครับนักวิเคราะห์มองว่าตอนนี้อาจจะยังมีความกังวลเรื่องของ เอ็น พี แอล ธนาคารพาณิชย์เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสสองออกมากำไรหลายแบงก์ยังดีอยู่แต่ว่าตัว เอ็น พี แอล นี่แหละครับที่มีความกังวลกันว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วมันจะไปมีประเด็นปัญหาหรือเปล่ากลายเป็นความกังวลว่าถ้าหนี้เสียอ่าหนี้นะครับ เอ็น พี แอล มันเยอะมากเกินไปแล้วจะไปมีผลกระทบกับการดำเนินงานของธนาคารในอนาคตหรือว่าจะไปมีผลนะครับกับเรื่องของ real sector ที่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคนมีเงินใช้จ่ายธุรกิจยังมีสภาพคล่องอยู่ก็ไม่น่าจะเกิด เอ็น พี แอล มากขนาดนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ยังกดดันเรื่องของตลาดหุ้นรวมไปถึงนะครับประเด็นทางการเมืองก็ยังมีการพูดคุยกันว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดสิงหาคมเรื่องของยุบพรรคก้าวไกลกับสิบสี่สิงหาคมนะครับเรื่องของท่านนายกยังเป็นประเด็นคลุมเครือภายในประเทศทำให้ตอนนี้ต่อให้มีข่าวดีตลาดอาจจะเรียกว่ายังไม่ได้คืนความเชื่อมั่นเข้ามามากก็ต้องจับตาดูครับสองเรื่องหนึ่งก็คือความเชื่อมั่นภายในประเทศว่ามีความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงครับนักลงทุนที่จะเชื่อมั่นควักเงินใส่เข้าไปลงทุนรวมไปถึงครับฟันฟลอที่มาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะดันให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยไปข้างหน้าต่อได้หรือไม่นะครับนี่ก็เป็นประเด็นหลักๆนะครับที่ตอนนี้ก็มองกันว่าน่าจะเป็นประเด็นที่กดดันตลาดหุ้นไทยอยู่แต่นักวิเคราะห์หลายค่ายก็มองว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะครับน่าจะเป็นจุดแนวรับที่สำคัญแล้วก็น่าที่จะสะสมหุ้นได้นะครับเอาละครับวันนี้ไปพูดคุยกับคุณสรพลครับจากบริษัทกสิกรไทยครับว่าดัชนีตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ต้องบอกว่าแถลงดิจิทัลวอลเล็ตแต่ว่าตลาดไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่อันนี้เกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นนะครับ ตลาดหุ้นของอ่า เซ็ตเน็กซ์นะครับ ยังโดนแรงกดดันจากปัจจัยการเมืองในประเทศไทย นะครับ หลังจากที่มีการเลื่อนการพิจารณาคดีความของทางท่านนายกนะครับมาสามครั้ง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าหุ้นกลุ่ม Domestic Play เนี่ยนะครับ หรือว่าหุ้นที่มีรายได้ในประเทศไทย นะครับ เผชิญกับแรงกดดันอย่างมีนัยยะ
ครับ
นะครับ พร้อมๆกับในฝั่งของการรายงานผลประกอบการของกลุ่มธนาคาร นะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าเอ่อออกมาถ้าไม่นับ KBank นะครับ ออกมาอยู่บริเวณประมาณ
ครับ
สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท นะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่า ไส้ในของกลุ่มธนาคารเนี่ยแสดง เหตุผลถึง เอ่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ที่มี ความเปราะบาง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมจะเห็นเลยว่า SET Index นะครับอาจจะมี upside ที่ค่อนข้างจำกัดจำกัดบริเวณประมาณสักหนึ่งสามสามศูนย์นะครับและอย่างที่ทางท่านพิธีกรให้พูดไปนะครับว่า
ครับ
downside ก็จำกัดเช่นเดียวกันที่บริเวณประมาณหนึ่งสองแปดศูนย์ครับ
ครับได้ครับประมาณสัก หนึ่งสามสามศูนย์ กับ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะก็ยังเรียกว่าอยู่ในกรอบแคบๆไซด์เวย์กันแบบนี้นะครับแต่ว่าในโอกาสแบบนี้แหละท่านก็บอกเป็นโอกาสในการสะสมหุ้นที่มีโอกาสจะเติบโตต่อไปได้เหมือนกันครับขอทุกท่านเจอหุ้นดีมีกำไรครับสวัสดีครับ